เออมึงด่าอะไรกูก็ไม่โกรธหรอกกูสงสารมึงหายยังหายยัง
กูหายแล้วเป็นปกติแล้วกูมาฟาดฟันกับมึงได้เต็มที่เลยมาเหอะ
หายแล้วเนาะ
อ๋อ
หายไม่สบี
คุยกับน้องสาว
ใช่ถูกแต่มีน้องสาวอยู่ข้างล่างเลย
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
น้องพายุฤดูร้อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้โหเต็มแล้ว
แหมไม่ใช่ของตัวเองซะหน่อยแอคที่หายเลย
โอ้เฮ้ย
โอ้โห แอคเหลือเกิน
ทั้ง
พ่อช่วยด้วย
เกิดนะ
แหมกล้าเรียกเขาพ่อนะมึงอ่ะ
พ่อ ครับลูกผมเป็นลูกเขา
มึงเป็นลูกชาย
ลูกนี่
ห่างกันสักพักเถอะ
ไปไหนแล้วพ่อ
ไปรับรางวัลแป๊บนึงลูก
มันไล่ตามมึงมาเหรอฮะ
ขอบคุณนะครับ รางวัลจาก ด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับขอบคุณนะครับ
กูถามมึงมันไล่ตามมึงมามันไล่ปั้มกูมาเมื่อกี้อะ
อะไรเนี่ย
มันไล่ปั้มกูสองคนมามึงไปจัดการดิ
ผู้หญิง ไปตามหาพานทองมาเจอผู้หญิงสวยคนหนึ่งรูปร่างอย่างกับนางฟ้าเลย
จริงป่ะ
แต่มาถึงมาจู่โจมกู
มันอยู่โจรมึง
เออจะเอากูทำผัว
แล้วทำไมมึงไม่สู้
อ่ะกูมีลูกมีเมียแล้วสิวะ
เกิดเป็นลูกผู้ชาย
ทำไงอ่ะ
ผู้หญิงไล่ปั๊บมาต้องสู้สักหน่อยสิวะ
เอาถามนี่
จะปาดให้เอี่ยม
เอาให้เต็มที่
เป็นไงมั่งเธอ
กูตกใจ จะหันมาสู้ทำไม
ทำไมล่ะ
ตกใจอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ถูกของมันราคาต้องมีสองขา
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็มีค่ะ
อ๋อถ้ามีถ้างั้น <laughs> ขอโทษนะครับรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
จะมาจับได้ยังไงแล้วก็ผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะ เธอจะมาจับเราได้ยังไง
หน้าอย่างก็แทงน้ำ
นี่
นู่นไอ้นู่นมันพูด
มีปากไอ้ควายดอง
เขามีปากเขามีปากไม่ได้ใช้ก็ปาก
มันน่ะสมควรและไอ้หน้าตกเขา
ตกขาวก็ไม่ได้ใช้กันหน้า
ตกข่าวเขาบอกตกข่าว ข่าวซะมั่ง
ใช่ถูกตกข่าว
ดูข่าว ไม่ได้ดูข่าวเลย
ตาเอ๋
อุ้ยพี่
ฮะ
เห็นหนูไหม เห็นไหมเนี่ยพี่เห็นหน้าหนูไหมเนี่ย
ว่ามันป่วยจริง
มึงรู้ได้ไงมันป่วยจริง
มึงไม่เห็นไงนะขอบปากมันเขียวช้ำเลย ไข้ขึ้นสูงไง
ไม่เล่นน้ำนานไง
พี่เห็น
ทำไม
กระปากเปิดเหี่ยวหมด
กูไม่เห็นจากไหนกันมาพี่มึงสองตัวเนี่ยเหรอ
แสดงว่ามันเป็นลงอ่างนานมาเลย
ไม่ชินนะคุยไม่เคยคุยกับใครผ่านทางนี้มาก่อน
หล่อมาก
แป๊บนึง มองได้ไง
หล่อมากจริง
คุยกับใคร
เราพูดจริงนะเธอก็มองดูสิว่าหล่อหรือไม่
คุยกับใครนะฮะ
หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่นะ
คุยกับน้องสาว
ใช่ถูกหนูมีน้องสาวอยู่ข้างล่างเนี่ย
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้อง มันจะยาวหน่อยนะ
ชื่อยาวด้วยเหรอ
น้อง ใช่น้องพายุฤดูร้อน
อะไร
ยาวไหม
แหมวันนี้มาพายุฤดูร้อนเลยนะ
เคยเพิ่งโดนมาวันนี้
อะไรล่ะ
อะไรคุยกับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเขาไม่ได้พายุฤดูร้อนเขาไม่ได้คุยกับเอง
มึงคุยกับใครเนี่ย
น้องชายฮะ
นี่น้องชายด้วย
ครับ
น้องชายชื่ออะไร
ฮิสโต น้องฮิสโต
ร้อน นิโศก
ครับเขาจะมาคู่กับน้องพายุฤดูร้อน
ถึงว่า เหมือนเป็นลมเลยไม่ลุกมาสู้
น้าลองไปเอายาหม่องมาสิ มันจะได้จดชื่นนะ
พูดในสาระ คุณคะ
ครับ
เราจะหันหน้าไปให้เธอเชยชมนะคะแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีเรานะคะเธอต้องอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า
ได้เลยครับคุณผู้หญิงหันหน้ามาได้เลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะนับก่อนนะเพราะว่านับ1 ถึง 3แล้วค่อยหันไปเซอร์ไพรส์
ครับ
1เท่ากับ 1
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์กับมะม่วงก่อนมานี่ มาเอารางวัลดิขอบคุณครับ สงสัยท่าทางวันนี้น่าจะมาทั้งดง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเอานี่ก่อนนะ
ไอ้เบล
สักครู่หนึ่ง
มึงได้มะม่วงกี่ลูกอะ
ลูกเดียว
ตอนนี้อีกลูกหนึ่งอะไรอะ
อันนี้ยังไม่โต
อันนั้นมะม่วงเบาพี่
มะม่วงเบา
ม่วงเบาอะ โถโถโถ
เอาหายไปไหนแล้ว
โน่นอยู่โน่น
ไปรับรางวัล
อยู่ทางนี้ค่ะอยู่ทางนี้ขอบคุณค่ะ แต่ไหน
เก็บไปซะไปเนี่ยกูว่า
อ่ะ
เก็บไปเถอะมะม่วงมึง
มันไม่มีที่ มันจะเก็บตรงไหนนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหเต็มแล้ว
แหมไม่ใช่ของตัวเองซะหน่อยแอคที่หายเลย
โอ้เฮ้ย
โอ้โห แอคเหลือเกิน
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเขาเรียกนั่นน่ะ
โอ้โหเรียกทั้งหมด เอาเขาเรียกทั้งหมดเอามา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณนะครับ
อะไร
ผมไม่กล้าเดินไปพี่รับแทนผมหน่อยดิ
ขอให้ทุกคนเราก็ต้องเดินไปอย่าไปรังเกียจเดินไป
ไม่ได้รังเกียจแต่ผมกลัวเจ้าของปืนก็ตกใจ
ขอบคุณครับ
ไม่หรอกก็เดินไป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 ขอบคุณครับผมครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับที่มีเราใจ
ครับ
ศิลปินในทีม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับไปครับ
มึงไปรับก่อนไปกูอายเขาวะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคุณแล้ว
ดีครับ
มีพร้อมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อีกครับด้วย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาแมว
ได้ครับได้
สีเขียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับแรกแล้ว กูไม่อยู่หรอก
เอาไปสิมึงพูดว่าจะไปก็ไปเลยไม่ต้องมาโอ้เอ๋หรอกอีหน้าหมาไปซะ
กูก็มาอยู่กับมึงเลยอีหน้าหมู
ขอบคุณครับไก่ย่างเลยครับ
อุ้ยอีหน้าหมี
โอ้ย
ทำไม
อีลูตีตัน
ไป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 
กูไม่อยู่หรอกแกกูก็แบบ
ไปไล่เจ๊กเลี้ยว ไป
อะไรคือเจ๊กเลี้ยว
เจ๊กเลี้ยวแปลว่า นั่นแหละถูกต้องแล้วขอบคุณมากๆนะคะ
นี่มึงจ้างมาเป็นในกลุ่มหน้าเนี่ย
กางเกงน่ะฉันก็กี่เดือนแล้วมึงซักบ้างไหม
ก็จะพาเขาขอกูไม่มีเวลาซัก
มัน มึงก็ไปซักมามึงใส่จนมันเข็นไหมแล้ว
อะไรเข่งไหม
ใช้ถูก
อ๋อ มือก็ถ่ายวิดีโอปากก็พูดด้วย
กูชอบอะ
เข็นไหมเข็นไหม อะไร
ไปซะไอ้หนสำ นี่กูคิดเองนะ
ไอ้หนสำ
อะไรมึงจะมองเขาจะเพื่อ
ไอ้หนสำแปลว่า
หนสามเท่ากับ อะไรนะอะไรซ้นนะอะไรซ้นนะ
หน
หนสาม อ้าว
และเก่งซะด้วย
จุก เก่งสิ
นี่พจนานุกรมของมึงใช่ไหม
กู ไปใบ้ มึงอยากจะโดนด่าอีกหรือไงฮะมึงอะด้านหน้าทน
อีกครั้งอีกครั้ง
เดี๋ยวกูไปนึกก่อนด่ามึงอะกูต้องวิเคราะห์แยกแยะให้ถูก อะไรดีนะ ไอ
พูดดังๆสิมันไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไร
พูดดังๆ ไปคิด
มึงอย่าเลอะเทอะนะ
ไปคิดไปคิด
เมื่อกี้กูยังไม่ได้ยินเลยแป๊บนึง ไปซะ ไอ้ เขี้ยวไหน
ไอ้เขียวอ๋อ
เออใช่ถูก
มึงด่าอะไรกูก็ไม่โกรธหรอกกูสงสารมึง
ทำไม
หายยังหายยัง
กูหายแล้วเป็นปกติแล้วกูมาฟาดฟันกับมึงนี่เต็มที่เลยมาเหอะ
หายแล้วเนาะ
เออ
หายไม่สบี
หายไม่สบาย หายไม่สบีเหรอ ไม่สบาย แต่ว่าเราหายแล้วอ่ะ เราป่วยที่แต่ว่าเราหายแล้ว สาม ไม่ต้องแบบทำท่า
อ๋อ